ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักละสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะ เธอไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ อ่ะฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืมนี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่น้อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นควงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้ว ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งแล้วฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนม แต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิ รีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ ฉันไม่คิดงั้นน่ะ บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน โว้วเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน อืมมันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย ทำไมทุกคนได้ขนมเยอะแยะมากมายแต่ฉันได้แค่ทวิกซ์แท่งเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ นี่ดูหน่อยเธอโยนไปไหนนะ แล้วน่าจะทำไมล่ะหยุดบ่นเหมือนผู้หญิงได้แล้วนะ แล้วก็ฉันรู้วิธีแบ่งช็อกโกแลตแสนอร่อยออกเป็นหลายๆส่วนด้วยนะ งานนี้ฉันต้องใช้เลื่อย เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก หยุดนะอย่าทำพวกเราเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเธอนะ เลื่อยนี้ใช้ช็อกโกแลตเท่านั้นไม่เกี่ยวกับพวกเธอ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดี เป็นอะไรกันล่ะมันก็แค่ทวิกซ์ เพราะงั้นทุกชิ้นมีค่า อร่อยจังเลยฉันไม่ได้กินทวิกซ์มาตั้งนานแล้วมันอร่อยเกินบรรยาย งั้นก็ได้เวลาที่ฉันต้องกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อขนมออกก่อนนะ ทีนี้ก็กินช็อกโกแลตได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ยเธอไปหิวมาจากไหนอะ ทวิกซ์อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิรู้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเข้ากับอะไรได้อย่างลงตัว นมไง เอ้ยทำไมทุกคนโยนขยะใส่ฉันอีกแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นมช็อกโกแลตช็อกโกแลตแท่งช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย นี่มองอะไรกันอยู่ จอนเริ่มกินได้แล้ว ฉันเพิ่งเกิดไอเดียดีๆแค่กินช็อกโกแลตอย่างเดียวมันน่าเบื่อเกินไป ต้องแบบนี้สิและยิ่งเจ๋งกว่าถ้าเอามันมาสร้างหอคอยใหญ่ๆ นูเทลล่าจะเป็นกาวสำหรับเชื่อมต่อกัน อ๋อจอนนายสร้างเก่งจริงๆ เด็กผู้ชายทุกคนควรสร้างอะไรเป็น โดยเฉพาะหอคอยช็อกโกแลตแบบนี้ และเด็กผู้หญิงทุกคนควรจะกินทุกอย่างที่เด็กผู้ชายสร้างไว้ ค่ะ เอาล่ะมาลองกันเถอะ นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยทำไมหอคอยถึงสั่นเนอะโอ้โห อ๋ออ๋อ จอน ยกโทษให้เราด้วย คือว่าช็อกโกแลตอร่อยเกินไปนะ ฉันไม่เป็นไรหมวกกันน็อกช่วยไว้ อะไรกันเนี่ยหมากฝรั่งทอดเยอะมาก มากเหรอ แต่ว่าไม่ ฉันมีแค่แผ่นเดียวเองแผ่นเล็กมากด้วย ถ้าอยากมองเห็นต้องใช้แว่นขยายเท่านั้น ตัวอย่างทดลองดูน่าอร่อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากๆ และก็เล็กมากๆด้วย จอนถึงตานายแล้ว ในที่สุด ฉันกำลังหิวอยู่พอดี แต่ใครแกะได้บ้างเนี่ย ฉันเปิดไม่ได้เลย แต่คงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีความช่วยเหลือ ต้องแบบนี้สิค่อยยังชั่ว เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีกินมันฝรั่งทอดให้ดู เอาไปเลย อ๋อขึ้นไปสูงจังเลย นี่มันเจ๋งมาก จะตกลงมาแล้ว รับนะ รับได้แล้ว เป็นไงล่ะอร่อยจัง โอ้ย ใช่แล้ว มันทำให้เขาล้มตึงไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถกินขนมแสนอร่อยของฉันได้ โอ้ย หยุดนะ ทำไมเป็นฉันตลอดเลย มันก็ช่วยไม่ได้ มันฝรั่งทอดอร่อยเกินต้าน แต่ฉันไม่หมวกกันน็อก มันช่วยฉันไว้ได้ แต่เรารู้ว่าต้องสอนบทเรียนให้เธอ ง่ายมากแค่ใช้รถบรรทุกแบบนี้ โอ้ย อร่อยจัง แล้วก็หนักด้วย ใช่แล้วเอมม่าเธอไม่โชคดีเท่าไหร่ ขอบใจพ่อแสนรู้ ฉันคงไม่รู้หากไม่มีนาย แต่ฉันจะไม่ยอมให้จบแค่นี้ แม้แต่ลูกกวาดที่เล็กที่สุดก็สามารถขยายใหญ่ได้ หากเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง ไอโฟน อะไรกันเนี่ย ไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นไปได้ด้วย ใช่แล้ว เป็นไปได้และก็อร่อยมากๆ เอาล่ะ จอน ถึงตานายแล้ว
Thank you.
ได้เลยจะกินให้หมดในครั้งเดียว พร้อมไหม ฮะ ใช่ เราพร้อม แต่ดูเหมือนนายยังไม่พร้อม แต่ที่โต๊ะยังมีลูกกวาดอีกเยอะ เอามือออกไปนะ นี่ไม่ใช่สกิทเทิลส์ของนาย ทั้งหมดเป็นของฉัน ของฉันคนเดียว ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากสีไหนดีนะ ต้องตัดสินใจด้วยการจับฉลาก เอาล่ะ จะได้สีไหนก่อนนะ หยิบออกมา และสีแรกก็คือ นี่ไง มันคือสีเขียว เป็นสีที่ฉันชอบมาก ไม่เลวเลย มาลองกัน สุดยอด ฉันจะกินให้หมดในทีเดียว นี่มันอร่อยมากๆ และต่อไป ฉันจะลองสีอื่น สีแดง เจ๋งจังจับฉลากเหรอฉันอาจได้อะไรที่ดีๆด้วยนะ อะไรกันเนี่ยลูกกวาดลูกเบ้อเริ่มเลยและข้างในต้องมีลูกกวาดเล็กๆข้างในมากมายด้วย ของวิเศษเหรอ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ จอห์นเพื่อนรักแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกินนะ
Could you please?
เออ แน่นอน ใช่แล้วฉันใจกว้างมากเพราะงั้นฉันแบ่งให้ทุกคนได้ และอีกครั้งให้ทุกคนโชคดียกเว้นฉัน ฉันได้เยลลี่แค่อันเดียวเอง จอห์นหัวเราะอะไรเนี่ย ถึงจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยมากนะ
Oh, come on.
เออฉันคิดว่าเอมม่าให้ไอเดียดีๆในการแกล้งแล้ว ฉันจะทำเป็นว่าตาหลุดออกมาตอนไม่มีใครสนใจ
All right.
โน้เอมม่าดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันตาบอด ฮะน่ากลัวเอามันออกไปนะ โอ้ โอ้ เออหายใจไม่ออกช่วยด้วย เพราะเธอเอมม่าคนอื่นถึงเดือดร้อน เป็นหนังที่น่าสนใจจังเลยและเนสควิกก็แสนอร่อย
Wait a minute.
ฮะมันมาจากไหนอะ
Thank you. Come on!
หลังจากเล่นสนุก ลูกตาเยลลี่แสนอร่อยก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เห็นด้วยฉันก็ไม่ปฏิเสธของอร่อยแบบนี้เหมือนกัน ฉันมีตั้งสิบอันแน่ เอาเข้าไปในปากให้หมดเลยทีเดียวและฉันทำได้ เจ๋งมาก จอห์นรออะไรอยู่ล่ะ ไม่มีอะไรนะฉันแค่อดทนได้ไม่เหมือนเธอ แต่เธอพูดถูกมันอร่อยมากๆ นายน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง
What? No!
ให้ฉันด้วยสินะเราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องทะเลาะกันหรอกฉันไม่แบ่งให้ใครทั้งนั้น ให้ตายเถอะ บอกแล้วไงว่าไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสายตาดีเกินไปแล้ว เฮ้อ ดูเขาสิ ฮะมนุษย์ตาจอห์น